โอเคครับมาดูโจทย์ข้อที่ 15 ต่อนะครับ โจทย์บอกว่า วงกลม x กำลัง2ลบ 70x บวก y กำลัง2บวก 10y ลบ144เท่ากับ0นะครับ มีจุดตัดแกน x จุดหนึ่ง ที่ a ใหญ่พิกัดคือ a เล็ก0ซึ่ง a เล็กเล็กกว่า0และมีจุดตัดแกน y จุดหนึ่งที่ b ใหญ่พิกัดคือ 0b เล็กซึ่ง b เล็กมากกว่า0ถ้า L ใหญ่เป็นเส้นตรงที่ผ่านจุดศูนย์กลางของวงกลมนี้และขนานกับเส้นตรงที่ผ่านจุด A และจุด B ถามว่าเส้นตรง L ตัดแกน x ที่จุดใดนะครับเส้นตรง L ตัดแกน x ที่จุดใดนะครับมาดูกัน ก่อนอื่น ครูขอแบ่งโจทย์ก่อนนะเอาลืมพูด ลืมได้ไง เรื่องนี้ใช้ความรู้2เรื่องรวมกันคือเรื่องของ เรขาคณิตวิเคราะห์และเรื่องของภาคตัดกรวยนะครับแบ่งเลยโจทย์บอกว่า วงกลม x กำลัง2ลบ 70x บวก y กำลัง2บวก 10y ลบ144เท่ากับ0นะครับมีจุดตัดแกน x จุดหนึ่งที่ a ใหญ่พิกัดคือ a เล็ก0ซึ่ง a เล็กน้อยกว่า0และมีจุดตัดแกน y จุดหนึ่งที่ b ใหญ่พิกัดคือ 0b เล็กซึ่ง b เล็กมากกว่า0ขอแบ่งตรงนี้เลย นะครับขอแบ่งตรงนี้เลย นะครับ มาดูกันก่อนมาเคลียร์กันก่อนว่าจุดตัดแกน x ที่จุดต้องการจุดตัดแกน y ที่จุดต้องการนั้นคือจุดที่มีพิกัดอะไรนะครับมาดูกัน นะครับ เขียนก่อนเลยว่า หา จุด ตัด แกน x การหาจุดตัดแกน x นั้นบอกก่อนมันคือจุด a เล็ก0ซึ่ง a เล็กของเรานั้นจะต้องน้อยกว่า0นะครับ เคลียร์ก่อน หาจุดตัดแกน x ก็คืออยากรู้ว่า x เป็นใครในขณะที่ y เป็น0แปลว่าอะไรที่เป็น y ครูทายเป็น0ให้หมด อะไรที่เป็น x ติดไว้ก่อนเป็น x กำลัง2ลบ 71แทนในสมการวงกลมนะ บวกกับ0กำลัง2เป็น0ไม่เขียนบวก10คูณ0ได้0ครูไม่เขียนลอกตรงนี้เลยลบ144ถูกไหมลบ144เท่ากับ0ซึ่ง x กำลัง2ลบ 70x ลบ144นั้นเราสามารถแยกเป็น2วงเล็บได้ เป็นอะไรครับเป็น x ลบ72คูณ x บวก2นะครับจะได้ว่า x ของเราคือ72และลบ2แต่เราต้องการอะไรเราต้องการว่า a ของเราต้องน้อยกว่า0ก็คือ a ต้องติดลบแปลว่า x ที่เราใช้คือลบ2ครับจบปิ๊งเลยจะได้ว่านะครับจุด a เล็ก0ของเราคือจุดอะไรครับคือจุดลบ20ถูกไหมคือจุดลบ20นะครับเคลียร์ได้แล้วนะครับว่าจุด a ใหญ่ของเราคือจุดลบ20ไปต่อ อันดับถัดมาที่เราต้องทำคือ หาจุดตัดแกน y หาจุดแกน y จุดของเราคือ 0 b เล็ก โดยที่ b เล็กของเรานั้นจะต้องทำไมครับ มากกว่า 0 หาจุดแกน y ก็คือ การต้องการหาจุดตัดแกน y ของวงกลมใช่ไหม เราจะแทน x เป็น 0 ให้หมด แล้วดูว่า y คืออะไร นะครับ จะได้ว่าเป็น0กำลัง0ลบ70คูณ0อันนี้0แน่ๆคุณไม่เขียนแล้ว อันนี้ติด y เขียนเลยครับ y กำลัง2บวก 10y ลบ144เท่ากับ0แยกสองวงเล็บได้เป็น y บวก18คูณ y ลบ8นะครับ เท่ากับ0จะได้ว่า y ของเราคืออะไรบ้างครับ คือลบ18และคือ8แต่โจทย์ต้องการอะไร โจทย์ต้องการว่า b ของเราต้องมากกว่า0แปลว่าค่า y ที่เราใช้นั้นต้องเป็นบวกนะครับ จะได้ว่าจุด b ใหญ่นะครับ0 b เล็กที่เราใช้นั้นคือจุด0 8จุด08นะครับ เคลียร์ รู้แล้วว่าจุดตัดกัน x ของเราคือจุดลบ20รู้แล้วจุดตัดกัน y คือจุด08ทีนี้เคลียร์อันนี้กัน อันนี้คือ L เป็นเส้นตรงที่ผ่านจุดศูนย์กลางของวงกลมนี้ และขนานกับเส้นตรงที่ผ่านจุด A และจุด B นะครับ แปลว่าก่อนที่เราทำสมการ L ได้นั้นว่าเป็นสมการอะไร โจทย์บอกว่าเส้นตรง L ต้องผ่านจุดศูนย์กลาง ครูควรหาให้เจอก่อนว่าจุดศูนย์กลางวงกลมนี้คือจุดอะไรนะครับ คือจุดอะไรนะมาดูกัน หา จุดศูนย์กลางวงกลม นะครับ ซึ่งสมการของเราคือ x กำลังสองลบ 70x นะครับ บวกกับ y กำลังสองบวก 10y นะครับ ลบกับ 144 เท่ากับ 0 เนาะแบ่งกลุ่ม x อยู่ด้วยกันครับ เป็น x กำลังสองลบ 70x กลุ่ม y อยู่ด้วยกันคือบวกกับ y กำลังสองบวก 10y แล้วก็เอาลบ144ฟากซ้ายไปอยู่ฟากขวา จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ 1 4 4 นะครับดูกัน ดูก้อน x ก่อน ก้อน x ทดให้นะครับลวกๆเลย ก็คือ x กำลังสองหน้ากำลังสองลบ 70x คือลบ2หน้าหลังโอเคลบ2หน้าคือ x รู้ดี แต่ว่าหลังต้องเป็นเลขละ2คูณ70 2คูณ35จบเลย แปลว่าครูต้องบวกอะไรเพิ่มเข้าไป บวกกับ35กำลังสองแต่อย่าลืมนะ เวลาครูบวกฟากซ้ายฟากขวาครูต้องบวกด้วยนะครับฟากขวาครูต้องบวกด้วยนะครับ อีกอันหนึ่ง y กำลังสองบวก 10y อันนี้ไม่ต้องทดให้ละรู้ดี y กำลังสองคือหน้ากำลังสองบวก 10y 2หน้าหลังเนาะหลังหน้าครูรู้อยู่แล้ว y หลังคืออะไร i เอ่ยเอา2คูณที่10 5แปลว่าบวกเพิ่มเข้าไปคือบวกกับ25ขอเขียน5กำลังสองดีกว่า5กำลังสองบวกกับ5กำลังสองสรุปนะครับจะได้ว่า สมการเราคือ x ลบ35ทั้งหมดกำลังสองบวกกับ นะครับ y บวก5ทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ144บวก35กำลังสองบวก5กำลังสอง นักเรียนหลายคนถึงท่อนนี้เขาจะถามครูว่าครู อันนี้เยอะๆเนี่ย144บวก35กำลังสองบวก5กำลังสอง หนูต้องทำไหมครับ หนูต้องทำไหมคะ ครูบอกเลยครับว่า อย่าหาทำ ไม่มีประโยชน์กับการทำโจทย์ข้อนี้เพราะข้อนี้ main point อยู่ที่จุดศูนย์กลาง รัศมีครูไม่ต้องการนะเราบอกครูเลยจุดศูนย์กลางจุดอะไรเราเลิกกันเลยจะเรียกว่าวงกลมนี้ มีจุดศูนย์กลาง คือจุด35ลบ5ได้แล้วนะครับว่าจุดศูนย์กลางคือ35ลบ5แต่ไม่ได้ถามนะจุดศูนย์กลางจุดอะไรเราถามว่าเส้นตรง L ที่ผ่านจุดศูนย์กลางและขนานกับเส้นตรงที่ผ่านจุด A จุด B ใหญ่ จุดตัดกัน X คืออะไร นะครับ มาดูกันก่อนหาสมการ L ให้เจอก่อน นะครับหาสมการ L ให้เจอก่อนนะครับสมการ L นะครับตั้งเลย ผ่านจุดศูนย์กลางคือ35ลบ5นะครับก็คือ y นะครับลบลบ5คือ y บวก5เท่ากับ m คือความชันคูณกับ x ลบ35ปัญหาคือความชันนี่แหละ ความชันเท่าไหร่ นักเรียนไม่ต้องกังวล ความชันตรงนี้ มันจะเท่ากับความชันของ เส้นตรง ที่ผ่าน นะครับเส้นตรงที่ผ่านจุด A ใหญ่และ B ใหญ่ครับเพราะบอกว่าเส้นตรง L กับเส้นตรงที่ผ่านจุด A ใหญ่ B ใหญ่นั้นขนานกันการที่มันขนานกันมันสื่อกับพวกเธอไว้ว่าความชันต้องเท่ากันนะครับปากกาอยู่ตรงนี้นะครับการที่สื่อว่าขนานกันหมายความว่า ความชันเส้นตรง L เท่ากับความชันเส้นตรงที่ผ่าน นะครับที่ผ่านจุด A ใหญ่ B ใหญ่ ซึ่งความชันของเส้นตรงที่ผ่านจุด A ใหญ่ B ใหญ่นะครับความชันคูหาเลยนะด้วยความที่ว่าจุด A ของเราคือลบ20จุด B ของเราคือ08นะครับเดลต้า y 0เดลต้า x มาเลย8ลบ0ได้8 0ลบลบ2ได้0บวก2คือ2แปลว่าความชันของข้อนี้คือ4ครับจบเลยดังนั้นจะได้ว่าสมการเราคือ y บวก5เท่ากับ4คูณกับ x ลบ35นะครับ โอเค y บวก5เท่ากับ4คูณกับ x ลบ35นะครับทีนี้โจทย์ถามอะไรโจทย์ถามหาจุดตัดแกน x นะครับจุดตัดแกน x เนาะนะครับ ว่าจะตัดแกน x ที่จุดอะไรนะครับจะตัดการหารแกน x ที่จุดอะไรนะครับผมนะ อ่ะโอเค การที่จะมาดูว่าเส้นตรง L ตัดกัน x ที่จุดอะไรนั้นง่ายๆเลยครับก็คือว่าเราต้องหาให้เจอว่า x คืออะไรโดยที่ให้ว่า y ของเราคือ0นะครับให้ว่า y ของเราคือ0เนาะนะครับอ่ะ นักเรียน เราก็จะได้ว่า นะครับ เราก็จะได้ว่า เมื่อเราแทน y เป็น0เข้าไปตรงนี้จะกลายเป็นเลข5เท่ากับ 4x กระจายเข้าไปครับ4คูณลบ35จะกลายเป็นลบ140นะครับจะได้ว่าเป็น 4x ของเรานะครับผม บอกนิดนึงอันนี้ หาจุด ตัด แกน x แล้วจะได้ไม่งงกันนะครับเป็น 4x เท่ากับย้ายลบ140ไปกระตรวกกับอีกฟากหนึ่งเป็น140บวก5เป็น145ได้ทันทีครับว่า x ของเราคือ145ส่วน4สื่อได้ว่าจุดตัดแกน x ของเส้นตรง L นะครับจุดตัดแกน x ของ เส้น ตรง L คือ145ส่วน40ครับผมจบแล้วข้อนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่ครูมองว่ามันก็ไม่น่ายากมากปานกลางแล้วกันนะครับแต่ว่าอีกข้อหนึ่งที่น่าเก็บเนาะนะครับอ่ะลองไปพิจารณาดูนะครับและนี่คือโจทย์ข้อที่15ครึ่งทางแล้วนะเด็กๆครึ่งทางแล้วเราเหลืออีก15ข้อแต่เป็น15ข้อที่ครูบอกเลยว่าถ้าเกิดแม่นเนื้อหา ไม่ยาก ไม่ยากแต่ข้อที่สนุกสุดๆที่อยากจะพูดเหลือเกินข้อหน้าเลยครับ16พูดเลยครับภาคตัดกรวยมาแน่นอนแต่จะถามอะไรนั้นรอชมคลิปต่อไปครับ